ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาคว้าตัวแซอูกีราซีกองหน้าฟอร์มร้อนแรงของม้าขาวสตุ๊ตการ์ทมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ภายในเดือนมกราคมนี้เลย เป็นที่เข้าใจกันว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลจะต้องเสียโมฮัมเหม็ดซาลาห์แนวรุกตัวสำคัญที่ต้องไปช่วยทีมชาติอียิปต์ทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นทำให้เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมหงส์แดงต้องการดึงแนวรุกที่กำลังมีผลงานยอดเยี่ยมมาทดแทนและพร้อมจะลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงทันที และตามรายงานล่าสุดระบุว่ากีราซี่วัย ยี่สิบเจ็ด ปี คือเป้าหมายของเจอร์เก้นคล็อปป์ สำหรับกีราซี่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงโดยซัดไปแล้วถึง สิบเจ็ด ประตูจากการลงเล่น สิบสอง นัดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีในฤดูกาลนี้ เป็นรองแค่แฮร์รี่เคนของบาเยิร์นมิวนิกเพียงคนเดียวเท่านั้น โดยกีราซี่มีค่าตัวอยู่ที่ สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น